ป่าชุมชนออนไลน์สวัสดีค่ะวันนี้พบกับแอมวัชราพรพลศรีค่ะ จากปัญหาเรื่องของไฟป่านะคะที่ส่งผลให้เกิด PM 2.5 ค่ะและส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนนะคะดังนั้นทุกๆหน่วยงานค่ะจึงต้องเข้ามา มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหานี้นะคะและในส่วนของสำนักจัดการป่าชุมชนเองค่ะเราได้มีการเก็บสถิติการเกิดไฟป่าในพื้นที่ป่าชุมชนนะคะในปีที่ผ่านมาค่ะพบว่าเกิดไฟป่าค่ะจำนวน 5,500 กว่าจุดค่ะในพื้นที่ป่าชุมชน 1,400 กว่าแห่งนะคะคิดเป็นพื้นที่ 12% ค่ะของป่าชุมชนทั้งหมดนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะเราก็มีบทบาทหน้าที่นะคะที่จะวางแผนในการแก้ไขปัญหาและป้องกันการเกิดไฟป่าค่ะ ดังนั้นค่ะวันนี้เราพบว่าศูนย์สาธิตและถ่ายทอดเทคนิคการผลิตเชื้อเพลิงชีวมวลจังหวัดเพชรบุรีแห่งนี้นะคะได้มีการนำ ใบไม้ค่ะซึ่งเป็นองค์ประกอบหนึ่งนะคะในการเกิดไฟป่ามาผลิตเป็น Wood Pellet ค่ะและในวันนี้ค่ะผู้อำนวยการสำนักจัดการป่าชุมชนได้นำทีมหัวหน้าศูนย์ส่งเสริมวนศาสตร์ชุมชนภาคเหนือนะคะมาเรียนรู้วิธีการในการผลิตเชื้อเพลิงชีวมวลจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันค่ะ
อยากที่จะให้ศูนย์ส่งเสริมวนศาสตร์ชุมชน ซึ่งเป็นหน่วยงานในสังกัดของสำนักจัดการป่าชุมชน มาเรียนรู้และนำเทคนิคดังกล่าว ไปถ่ายทอดสู่ชุมชน เพื่อให้ชุมชนนั้นสามารถที่จะจัดการเชื้อเพลิงในป่าชุมชน มาก่อให้เกิดประโยชน์ และก่อให้เกิดรายได้กับชุมชน และที่สำคัญคือช่วยลด ปัญหาไฟป่าในพื้นที่ป่าชุมชนให้น้อยลง
ตอนนี้เราจะมาเข้าประเด็นเรื่องการ ผลิตเชื้อเพลิงชีวมวลหรือ WoodPellets นะครับ ขั้นตอนก็คือเราจะเอาใบไม้ในป่านะครับที่ร่วงหล่นเนี่ย เก็บมานะครับ แล้วก็คัดแยกกิ่งไม้ใบไม้ออกที่มีขนาดใหญ่ หลังจากนั้นเราก็จะเอามาบดนะครับมาเข้าเครื่องสับก่อน หลังจากเราสับแล้วเนี่ยเราก็จะเอามา ผสม น้ำโดยผสมแป้งมันเข้าไป เหตุผลที่เราทำนี้เนื่องจากว่า น้ำกับแป้งมันจะเป็นตัวประสานเพื่อให้เชื้อเพลิงเนี่ยจับติด เกาะได้ดีนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเข้าเครื่องอัด โดยสูตรของการ อัดเนี่ยแล้วเราจะใช้เชื้อเพลิง 1 กิโลต่อน้ำ300 ซีซีแป้งมัน 10 กรัม สูตรนี้เป็นสูตรที่ตอนนี้ถือว่าใช้ได้ดีที่สุด หลังจากนั้นครับ เมื่อเราอัดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาผึ่ง โดยปกติเราจะผึ่งประมาณ 5 ชั่วโมง แล้วเราก็จะนำมาแพ็คกลายไปเป็นเชื้อเพลิงที่ใส่ถุง
แล้วก็ หลังจากวันนี้ไปนะครับก็จะได้นำองค์ความรู้นี้นะครับไปส่งเสริมแล้วก็ไปถ่ายทอดให้กับพี่น้องเครือข่ายป่าชุมชน ให้สามารถที่จะลดปริมาณเชื้อเพลิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในป่าชุมชน แล้วก็สร้างเป็นรายได้ให้กับพี่น้องเครือข่ายป่าชุมชนต่อไปครับขอบคุณครับ
ก็เป็นรายได้เสริมให้กับชุมชน เมื่อชุมชนได้เห็นประโยชน์ของใบไม้กลายมาเป็นถ่าน ชุมชนก็คงจะดีใจนะครับที่สามารถเปลี่ยน เศษใบไม้ที่จะกลายเป็นเถ้าถ่านเนี่ยกลายมาเป็นเงินเป็นการเสริมรายได้ของชุมชน ตลอดไปครับ
และจากการที่หลาย ๆ ฝ่ายมาร่วมมือกันนะคะ ก็หวังว่าปัญหาไฟป่าหมอกควันและ PM 2.5 ในป่าชุมชนก็จะลดลงและประชาชนก็จะได้รับประโยชน์ต่อไปค่ะ